นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องฝึกฝนที่จะวาดภาพของชีวิตขึ้นมาและเราจะประเมินผู้คนได้ดีข้อความโพสต์จาก Ray Dalio ได้เขียนข้อความไว้ว่ายิ่งเราสามารถวาดภาพของสถานการณ์ได้อย่างชัดแจ้งคุณจะโน้มเอียงในการออกแบบการวางแผนได้การวาดภาพที่ให้มันเกิดขึ้นได้นั้นมันจะเกิดจากสิ่งที่เราหมั่นสร้างมันขึ้นมา มันคือแผนผังของจิตใจที่เป็นระบบจดจำเอาไว้ว่าบางคนมักจะทำได้ดีหรือแย่ในการวาดภาพซึ่งเป็นเรื่องปกติแล้วการที่เราจะรู้ว่าการประเมินความสามารถของตนเองหรือของผู้อื่นมันก็จะขึ้นอยู่กับความแม่นยำในการวาดภาพของผู้คนที่ผ่านมาเพื่อไปยังการสร้างแผนของชีวิตขึ้นได้สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องออกแบบชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนแน่นอนหลายๆคนอาจจะตอบว่าฉันไม่รู้แผนการของชีวิตของฉันโอเคไม่เป็นไรแต่ยังไงแล้วคุณก็ต้องฝึกวาดภาพอยู่ดีการฝึกวาดภาพนี้มันคือการฝึกฝนตนเองให้เราเรียนรู้ถึงอนาคตต่อไปมันคือการวางแผนเป็น skill ที่เราต้องฝึกฝนมันตลอดเวลา เราจะเพิกเฉยการวางแผนไปไม่ได้เลยชีวิตที่ปราศจากการวางแผนก็เท่ากับชีวิตที่ปราศจากการที่เราวาดรูปของตัวเราเองการวาดภาพนี้มันเป็นการวาดภาพที่ไม่ธรรมดาสามัญทั่วไปเพราะมันเป็นการวาดภาพที่เราพยายามจะ predict กำลังจะทำนายเหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปอย่างอนาคตในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นมาแต่แน่นอนมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยต่อไปสิ่งที่เราจะประเมินความสามารถของผู้คนสิ่งที่เราจะทำอะไรก็ได้ตามใจของเราเองเราก็ต้องฝึกฝนตนเองก่อนเป็นอันดับแรกก่อนที่เราจะไปมองโลกจงมองภายในก่อนภายในคือต้นทางทุกสิ่งทุกอย่างภายในคือสรรพสิ่งทั้งหมดที่เราจะเรียนรู้ต่อไป เราต้องสังเกตสังแกนสิ่งแวดล้อมรอบข้างเรียนรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่เราเป็นในวันนี้เราสามารถเสริมสร้างสิ่งใดได้จริงหรือเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนี่เป็นสิ่งที่เป็นแง่มุมที่สำคัญว่าเราจะฝึกวาดภาพฝึกวาดรูปในชีวิตของตัวเราเองนี้ได้ดีหรือแย่มันขึ้นอยู่ทักษะในอดีตของเราเท่านั้นเลยผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าจงจำไว้ว่าการจะสร้างแผนของชีวิตให้ดีนั้นควรจะเป็นหนึ่งเดียวกับบทหนังผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือพล็อตหนังพล็อตชีวิตต้องคล้ายคลึงกันและต้องเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราต้องให้มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงขาดการมีหัวเรื่องเนื้อเรื่องท้ายเรื่องอย่างชัดเจน เราเขียนไปเลยว่าสิ่งที่เราต้องการอะไรสิ่งที่เราอยากทำเราอยากทำอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกเราพยายามสอนเราให้เราเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเราต้องเปิดรับมันให้ดีที่สุดการเปิดกว้างกับการเรียนรู้เรื่องของชีวิตมันทำให้เราเรียนรู้ว่าเราจะเขียนบทให้มันดีที่สุดได้อย่างไรบทหนังการวาดภาพการวาดรูปเป็นสิ่งเดียวกันเมื่อการออกแบบพล็อตเรื่องว่าเรื่องราวของชีวิตเราจะต้องเป็นแบบไหน เช่นฉันต้องการจะหมุดหมายเป็นคนที่ร่ำรวยสุดในโลกใบนี้ฉันจะพล็อตเรื่องนี้เป็นยังไงถ้าเกิดสมมติฉันพล็อตเรื่องของฉันว่าฉันต้องการเป็นดาราที่ดังอันดับหนึ่งของโลกใบนี้ฉันจะพล็อตเรื่องมันอย่างไรผมมีความคิดว่าสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวันนี้เราจะไม่ได้มีความเข้าใจอะไรบางอย่างอย่างเช่นโชคชะตาฟ้าลิขิตใครกันเล่าที่ลิขิตเรา เราลิขิตตัวเองหรือฟ้าลิขิตเราเราไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องนั้นอย่าง 100% แต่สิ่งที่เราพยายามพล็อตพยายามออกแบบมันช่วยให้เราเกลาตัวเองได้ดีระดับหนึ่งเลยอย่างน้อยมันทำให้เรารู้ว่าเรากำลังเดินทางไหนและเรากำลังไปยังทิศทางใด จุดเริ่มต้นกลางเรื่องแล้วก็ตอนจบจำเป็นจะต้องสอดคล้องกันเป็นเนื้อเดียวกันผมคิดว่าเราเขียนบทความเรียงความเราเขียนความเรียงอะไรก็แล้วแต่เราไม่ต้องมีบทตอนที่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงเป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้นถ้าเกิดสมมติเราหักมุมบ่อยๆแน่นอนคนอ่านก็จะไม่ค่อยเข้าใจคนเขียนก็จะต้องมีทักษะที่มีชั้นเชิงสูงซึ่งเขาก็จะพยายามขมวดปมให้ได้เข้าใจมากที่สุดว่าอ๋อทั้งหมดเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนั่นก็จึงเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับคนเขียนและคนอ่านต่อไป ยังไงแล้วก็ตามเราเขียนพล็อตง่ายๆก่อนว่าคำนำเราเป็นอย่างไรบทนำในสิ่งที่เราพยายามจะเริ่มต้นชีวิตฉันฉันอยากให้ใครรู้จักฉันในแง่มุมใดบ้างพยายามเกริ่นไปก่อน แล้วเนื้อเรื่องก็คือสิ่งที่เราเดินทางไปในณวันนี้ความสัมพันธ์เอ่ย role model เอ่ยต่างๆไอดอลในสิ่งที่เราต้องการที่จะเป็นไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ผมอ้างถึงเราสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้ได้จริงหรือเปล่าเราสามารถจะนำมาใช้ในแต่ละจุดแต่ละตอนได้มากน้อยเพียงใดพยายามสังเกตสังการให้ดีๆปรับแต่งชีวิตปรับแต่งความคิดหรือว่าความสัมพันธ์ก็ตามแต่ให้มันตรงกับเป้าหมายของเราที่เราวางไว้พล็อตเรื่องให้ดีบทสรุปเป็นอย่างไรแน่นอนยังไม่มีใครรู้ว่าบทสรุปในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรเราต้อง predict ได้เราต้องทำนายให้ได้ว่าบทสรุปนี้มันก็ต้องมาจากเนื้อเรื่องและคำนำนั่นเองเกริ่นอย่างไรดำเนินอย่างไรผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนั้นแหละไม่ต้องกังวลไปลองฝึกฝนที่จะวาดภาพของชีวิตไม่เอาแต่อยู่กับปัจจุบันหรืออดีตจนลืมการวางแผนของอนาคตสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะฟังดูเหมือนย้อนแย้งกับธรรมชาติว่าให้เราไม่อยู่กับปัจจุบันเท่าไหร่เพียงแต่ผมอยากจะเน้นย้ำว่าอย่าอยู่กับปัจจุบันหรืออดีตจนลืมอนาคตไปเท่านั้นเองมนุษย์เรายังต้องวางแผนอนาคตต่อไปเรามีสติเพียงเพื่ออยู่กับปัจจุบันรักษามันเอาไว้พอเรามีสติปุ๊บเราถอดถอนสตินิดนึงพักวันไว้ก่อนพอสมันไว้แล้วเราก็ฝึกที่จะวางแผนอนาคตต่อไปจะดีกว่าอดีตเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่มีประโยชน์ก็คือเราจะทบทวนอดีตเท่านั้นเราจะไม่ได้พยายามทำอะไรให้อดีตนั้นขุ่นเคืองกระทบกระทั่งกับมันมากเกินไปเราพยายามนำอดีตมาเพียงเป็นความเข้าใจว่าอดีตมันสอนอะไรเรา เราผิดพลาดเราทำถูกต้องถูกใจใครบ้างไหมและเราสามารถจะเข้าใจอะไรบางอย่างได้หรือเปล่าโลกเราใบนี้มันสอนอะไรเราบ้างเราเรียนรู้อะไรจากอดีตได้บ้างสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นนั่นก็คือเราจะรู้ได้ไหมว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไป มันคืออะไร การเดินทางนี้มันมีอะไรเบื้องหลังการถ่ายทำ เราต้องการที่จะเป็นไป สังคมผลักดันให้เราต้องการ หรือครอบครัวของเราอยากให้เราเป็นแบบนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามเป็นเบื้องหลังในสิ่งที่เราทำ ขอให้คุณเรียนรู้นั่นคือเบื้องหลังของแรงผลักดันทั้งหมดเลย ไม่ใช่ตัวของคุณเอง คุณจงถามตัวเอง ถามไถ่ให้ได้มากที่สุด คุยเรื่องสนทนากับตัวเอง self-talk กับตัวเองมากขึ้นทุกๆวันว่า ฉันต้องการอะไรกันแน่ ฉันต้องการสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า เมื่อฉันต้องการจริงๆ ฉันจึงลุยมันอย่างเต็มที่เต็มถัง นั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ปีหนึ่งที่ผ่านไปทุกๆปี เราได้ทำอะไรให้ชีวิตนั้นดีขึ้นบ้าง หรือว่าเราก็แค่ปล่อยวางมันทิ้งไป อย่าลืมเด็ดขาดว่าสิ่งที่เราต้องทบทวนในทุกๆปี New Year Resolution ของเราไม่ใช่เพียงแค่ถามตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง ปีนี้เราต้องหมุดหมายอะไรบ้าง เราทุกคนมีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน เป้าหมายในปีนี้ของแต่ละคนก็จึงขึ้นอยู่กับบรรทัดฐานในสิ่งที่คุณเชื่อ ในสิ่งที่คุณเป็น แต่ไงแล้วก็ตามเป้าหมายในสิ่งที่เราควรจะมีก็คือเป้าหมายของการเที่ยวเล่น เป้าหมายของการเพลิดเพลิน เป้าหมายของการมีความสุขต่อไป แน่นอนเราอาจจะต้องทนทุกข์ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน แล้วเมื่อไหร่แล้วเราจะกินหวาน เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเราจะเผชิญหน้าความทุกข์และความสุขเรามันอยู่ไหน ผมเข้าใจดีว่าเราทุกคนกำลังรอคอยสิ่งเหล่านี้อยู่ เราทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าฉันจะมีความสุขกับคนอื่นได้หรือยัง ฉันจะมีความสุขเหมือนคนอื่นได้หรือยัง ผมไม่กล้าตอบได้เลยว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เราทุกคนได้รับสิ่งที่ควรได้รับอยู่แล้ว เราทุกคนจะได้ในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่ามันจะต้องเป็นไปได้ ขอให้คุณเชื่อมั่น ขอให้คุณศรัทธา ขอให้คุณทำในสิ่งที่คุณหมุดหมายเอาไว้ว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป นั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะต้องทำ สุดท้ายนี้สำรวจตัวเองอยู่เนืองๆ ไม่จำเป็นต้องไปตีอกชกหัวมาก ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในแบบฉบับของตัวเอง โลกเราใบนี้อาจจะมาสอนเราไม่มากพอ แต่ยังไงแล้วก็ตามโลกเราใบนี้ก็ยังเป็นมิตรกับเราอยู่ดี ผมอยากให้เราทุกๆคนคิดกับโลกนี้อย่างเป็นมิตรดีกว่า อย่าไปต่อกรกับมันมากเกินไป ยังไงแล้วมันก็มาช่วยเรา ถึงแม้ธรรมชาติกับโลกนี้อาจจะดูเหมือนสองสิ่งแตกต่างกัน ผมเชื่อว่ามันเกื้อกูลกัน มันเป็นญาติกัน ยังไงแล้วมันก็ต้องเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ดี ตัวเราเองนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ยังไงแล้วธรรมชาติก็ต้องมาช่วยเรา เชื่ออย่างนี้คิดอย่างนี้ เราจะได้มีตัวช่วยอยู่เยอะมากๆ แวดล้อมตัวเองหมดเลย ในวันที่คับขันที่สุด ในที่เราต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า เราจะมีตัวช่วยคือสติและศรัทธา ถ้าเราตั้งไว้ถูกทุกอย่างจะดีเอง แต่ถ้าเราตั้งไว้ผิดทุกอย่างก็จะแย่แล้วก็ไม่ค่อยดีต่อไป ในวันนี้ผมอยากให้เราทุกๆคนสังเกตตัวเอง วาดภาพตัวเองออกแบบชีวิตของเราได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ฝึกฝน เราลองออกแบบชีวิตคนอื่นก็ได้เหมือนกัน แต่อย่าลืมเด็ดขาด อย่าออกแบบให้กับชีวิตคนอื่นจนลืมชีวิตของตัวเราเอง ออกแบบยังไงก็ได้ให้ดีที่สุด ในแบบฉบับของตัวเองเท่านั้นพอ ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับใครชีวิตเราเกิดมาคนเดียวตายคนเดียว ไม่จำเป็นต้องไปเทียบเคียงกับใครเขาเท่าไหร่นัก เทียบเคียงกับตัวเองในเมื่อวาน กับวันนี้และอนาคตของเราจะดีเอง ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ